ยกมือขึ้น ยกมือ ยกมือ ลุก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  พี่ดึงประตูนี้ก็ล่วงเลยเนี่ย เฮ้ยหลังติดหลังติด อ้อมไป ไปไปไปข้างหลังไปข้างหลังมา ตามมาตามมา ตำรวจครับ ตำรวจตำรวจ เคลียร์ด้านหลังเคลียร์ด้านหลัง ไปไปเคลียร์ ตำรวจตำรวจออกมา ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อจริง ยกมือขึ้นยกมือ ยกมือ ลุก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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กุญแจมือ ค้นตัวกัน เอาแขนมา เคลียร์เคลียร์ เจอตัวเจอตัวได้ตัวหมายจับศาลอาญามีนบุรีนะ นายสุรชัยหรืออาร์ต ใคร เรานะ นายสุรศักดิ์ ใคร เรานะอ่านี่เป็นหมายจับศาลนะ กระทำความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใดเพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพหรือจำหน่ายหรือเสนอขายสิ่งเช่นว่านั้นเพื่อบุคคลเสพหรือใช้หรือใช้จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส และเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ร่วมกันผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าใจข้อหานะ
พอเราทำอะไรไว้เรารู้นะ เดี๋ยวไปว่า
ครับครับ
ที่โน่นนะ
เฮ้ยนี่ผมผมผู้การจังหวัดอยุธยานะ
ครับ
นี่ผู้การบกนครบาลสามนะ
ครับ
โอเคนะ นะ
เคยเจอแล้วเนี่ย
เออนะ
นะ เออเนี่ย
เออนะ
ไป
ก็บัตรประชาชนครบไหม
ได้ใบเดียวครับ
บัตรบัตรบัตรเอสอะ
อยู่ที่แฟนครับ
แฟนเอาบัตรแฟน
แฟนเรา
ในห้องมีของมีค่าอะไรบ้าง
ไม่มีแล้วครับ
แล้วบอกกันนะว่าไงมาอยู่เนี่ย
ก็จะกลับกรุงเทพแล้วก็เลยมาแวะ
แล้วพวกมึงมาเนี่ยมึงไม่มีรถมามึงมาไง
พอดีมากับหลานครับ หลานมาส่ง
หลานมาส่ง
หลานมาส่งที่ไหน
หลานกลับไปกรุงเทพครับ
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับไปคุยกัน
ที่หมายศาลออกเมื่อไหร่ครับ
เพิ่ง เดี๋ยวไปคุยโรงพักดีกว่า
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็นอะไร
อ่ะไปนักเรียนไป อ่ะ
เป็นพี่ที่รักเป็นพี่ที่ผมรัก
หนึ่งสอง นั้นมองกล้องนั้น
ไอ้
เอสอาร์
สุรศักดิ์สุรชัย พี่น้องใช่ไหม
ครับ
พวกพี่ไม่ได้แกล้งนะเว้ยพี่มาตามหมายจับนะ
ครับผมครับ
แต่ว่าเรื่องคดีเดี๋ยวพวกเองสองคนไปว่ากันนะ
พี่พี่อย่าลืมเอายาฉีดผมไปด้วยนะครับนะครับ
ยาฉีดเหรอ
ครับ
คุณเอสนาคะสรุปแล้วเรารู้ไหมคะว่าไอ้ที่เราซื้อมาเป็นเมทิลนะคะ เรามีเจตนาไหมคะที่จะซื้อเมทิลมาผสมนะคะ อยากจะพูดอะไรหรือขอโทษครอบครัวหน่อยไหมคะ
เห็นครับ เห็น จอเลยนะ